สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอวิธีการปลูกกล้วยน้ำว้า โดยจะขอบอกก่อนเลยว่าการปลูกกล้วยครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิชาตามรอยพระยุคลบาท สอนโดยอาจารย์ดร.ดุสิธรงามยิ่ง ซึ่งขั้นตอนการทำงานของเรานั้นจะแบ่งตามหน้าที่ตามความสะดวกของแต่ละคนนะคะ เพราะช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ระลอกใหม่ขึ้น และมีความรุนแรงมากขึ้น ทำให้พวกเราไม่สามารถรวมตัวกันได้ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดนะคะ ซึ่งขั้นตอนและอุปกรณ์มีดังนี้ อุปกรณ์ จอบ 1 ด้าม ถังน้ำ 1 ถัง ปุ๋ย เป็นปุ๋ยหมักที่ทำขึ้นเองจากเปลือกผลไม้นะคะ และหน่อกล้วยค่ะ ขั้นตอน 1. การเตรียมพื้นที่สำหรับปลูกกล้วยค่ะ 2. ขุดหลุม 1 ฟุต หรือประมาณ 30 เซนติเมตรค่ะ 3. ลงหน่อกล้วยที่เตรียมไว้แล้วกลบดินให้สูงขึ้นเล็กน้อย 4. ใส่ปุ๋ยหมักที่ทำขึ้นเองครึ่งถัง 5. รดน้ำ 1 ถังครึ่งค่ะ จากนั้นรดน้ำใส่ปุ๋ยทุกสัปดาห์ และดูการเจริญเติบโตของต้นกล้วย การเจริญเติบโตของกล้วยน้ำว้า เดือนที่ 1 ช่วงเริ่มเอาหน่อกล้วยลงปลูก มีการเฝ้าสังเกตตลอดว่ามีการตอบสนองและเจริญเติบโตหรือไม่ รดน้ำทุกวัน เดือนที่ 2 เริ่มมีการเจริญเติบโตมากขึ้น ความสูงเพิ่มขึ้น เดือนที่ 3 เริ่มมีผลผลิตออกมา ใบและลำต้นมีการเจริญเติบโตมากขึ้น เดือนที่ 6 เริ่มมีผลผลิตมากขึ้นเรื่อยๆ จากเดือนที่ 8 ถึงเดือนที่ 12 จะเริ่มมีปลีกล้วยออกมา และจบการเจริญเติบโต ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการปลูก ดินและการดูแล ระยะในการเจริญเติบโตจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละครัวเรือน ได้ว่าการเจริญเติบโตของกล้วยน้ำว้ามีความแตกต่างกันอย่างไร และผลผลิตที่ได้ในแต่ละครั้ง ก็ยังสามารถนำไปบริโภคและนำไปขายได้อีกด้วย โดยนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาประยุกต์ใช้นั่นเอง ขอบคุณค่ะ